เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่สารานุกรมGaruPanในตอนที่ 6 นะครับ ในวันนี้นะครับโรงเรียนที่เราจะมาพูดถึงนะฮะนั่นก็คือ โรงเรียนที่มีโอกาสได้ปรากฏตัว ในอนิเมะภาคหลักนะครับ แล้วก็เป็นถึงหนึ่งในคู่แข่งของโอไลเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าบทบาทของพวกเธอในภาคหลักดันไม่มีเลยนะครับ นั่นก็คือโรงเรียนสตรีอันซิโอนั่นเองนะครับ โรงเรียนสตรีอันซิโอนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดโทชิกินะครับภูมิภาคคันโตประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ก็ไม่ทราบเมืองที่แน่นอนนะครับ แต่ว่าพวกเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่อยู่ใกล้โอไลมากที่สุดนะครับ ทั้งนี้เนี่ยผมหมายถึงที่ตั้งของ จังหวัดนะฮะของเมืองที่พวกเธอสังกัดอยู่นะครับ ไม่ใช่เรือนโรงเรียนนะฮะเพราะว่าเรือนโรงเรียนเนี่ยอาจจะอยู่ห่างกันแค่ไหนก็ได้นะครับ โดยพวกเธอเนี่ยมีธีมของโรงเรียนเป็นประเทศอิตาลีนะครับ แล้วก็เรือนโรงเรียนของพวกเธอนะครับ เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินสัญชาติอิตาลีนามว่าอาควิล่านะครับ ซึ่งคำว่าอาควิล่านี้เนี่ยมีความหมายในภาษาอิตาลีแปลว่านกอินทรีนั่นเองนะครับ ก็อันซิโอนะครับเป็นโรงเรียนในขนาดกลางค่อนข้างไปทางเล็กนะครับ จริงๆเนี่ยพวกเธอเล็กกว่าโอไลซะด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็อันซิโอเนี่ยเดิมทีแล้วนะครับ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมของชาวอิตาลี ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าวิชายานเกาะหรือว่าเซนชโดที่เราได้ยินกันเนี่ย ยังไม่มีการเปิดสอนที่นี่นะครับในตอนแรกนะครับ มันถูกนำเข้ามาโดยเด็กนักเรียนธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าอันไซจิโอมินะฮะหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามดูเช่แอนโชวีนั่นเองนะครับ ก็คือหัวหน้าทีมเซนชโดณตอนนี้นะฮะ ซึ่งเหตุนี้เนี่ยทำให้ทีมเซนชโดของอันซิโอนะครับเป็นทีมเซนชโดที่มีอายุน้อยที่สุดนะครับในบรรดาโรงเรียนที่เข้าร่วมแข่งขันเซนชโดครั้งที่ 63 นะครับ จริงๆแล้วนะครับเราอาจจะบอกได้ว่าโอไลสิโอไลควรจะมี อายุน้อยที่สุดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเพิ่งก่อตั้งแล้วก็เพิ่งเข้าร่วมนะฮะแต่ว่าผมอยากจะขอบอกว่าโอไลก็เคยมีเซนชโดมาแล้วนะครับเมื่อ 20 ปีก่อนนะแต่ว่ามันก็ปิดตัวลงไปนะฮะดังนั้นอันซิโอนะครับที่เพิ่งสร้างก่อตั้งทีมแบบสดๆร้อนๆเลยครับเมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อนนะครับก็ถือว่ามีอายุน้อยที่สุดนะครับ โอเคครับในส่วนของความเป็นมาคร่าวๆนะครับ มีสิ่งหนึ่งนะที่น่าสนใจสำหรับอันซิโอนะครับซึ่ง หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับหรือว่าอาจจะมีคนที่ทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าสิ่งนั้นนะฮะนั่นก็คืออันซิโอเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของภาคีเสบียงนะครับซึ่งประกอบไปด้วยโรงเรียนสตรีอันซิโอนะครับโรงเรียนสตรีวอฟเฟิลแล้วก็โรงเรียนสตรีอาโอชิดันนะครับหรือว่าบูดิวิชั่นนะฮะ ซึ่งเป้าหมายหลักของกลุ่มภาคีเสบียงนี้นะครับนั่นก็คือการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างกันนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการขายของอย่างอาหารหรือว่าสินค้านะที่โดดเด่นจากธีมของประเทศนั้นๆอย่าง อันซิโอก็คืออิตาลีนะครับวาฟเฟิลก็เป็นเบลเยียมนะครับแล้วก็อาโอชิดันเนี่ยเป็นสเปนนะครับ สำหรับพฤติกรรมนักเรียนของที่นี่นะครับพวกเธอเนี่ยจะมีความเป็นมิตรแล้วก็ใจกว้างเป็นอย่างมากนะครับ สาเหตุก็เพราะพวกเธอเป็น สมาชิกของภาคีเสบียงซึ่งสิ่งที่พวกเธอต้องทำนั่นก็คือการเผยแพร่วัฒนธรรมนะครับแล้วก็ในส่วนของอันซิโอนั้นเนี่ยมันคือการขายอาหารนะครับเพื่อหาเงินทุนไปใช้เป็นงบชมรมของพวกเธอนั่นเองนะครับแน่นอนว่ารวมถึงชมรมเซนชโดด้วยนะฮะ แล้วนั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมพวกเธอถึงต้อนรับคนนอกได้ง่ายดายขนาดนั้นนะครับถึงขนาดที่พวกเธอเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอากิยามะยูคาริเนี่ยไปสอดแนมนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับหลังจากจบการแข่งขันเนี่ยพวกเธอก็ยังไม่สนใจผลการแข่งขันเลยสักนิดเดียวนะครับแล้วก็แถมจัดงานเลี้ยงหลังจากแข่งเสร็จอีกต่างหากนะครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ทำให้ใครหลายคนนะครับในอนิเมะเนี่ยชอบในตัวของโรงเรียนอันซิโอนะครับเพราะว่าพวกเธอมักจะแคร์คนนอกนั่นเองนะครับ ในส่วนของบทบาทอนิเมะนะครับอันซิโอเนี่ยมีบทบาทในอนิเมะเยอะมากนะครับผมด้วยจำนวนไม่ถึง1นาทีถ้วนนะฮะแหมเยอะจริงๆนะครับผม โอเคนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับพวกเธอยังมีตอนพิเศษนะครับเป็น OVA นะครับขยายบทของตัวเองแล้วก็รวมถึงในมังงะเนี่ยพวกเธอก็ถูกสถาปนาบทใหม่นะครับให้กลายเป็นบอสที่แม้แต่คุโรมิมิเนะเนี่ยยังสู้ไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับผมไม่ได้หมายถึงฝีมือนะครับหมายถึงเขาเรียกว่าอะไรนะออร่าความเป็นบอสนะครับความเป็นตัวโกงนะฮะซึ่งในมังงะนะครับแอนโชวีนะฮะก็ถูกตีบทใหม่นะให้กลายเป็นบอสที่น่าเกรงขามมากเลยทีเดียวนะฮะ โดยเส้นทางของอันซิโอนะครับหลังจาก ที่พวกเธอได้ลงแข่งขันเซนชโดระดับประเทศครั้งที่ 63 นะครับพวกเธอได้พบกับโรงเรียนมาฮิโน่ในรอบแรกนะครับก่อนที่จะเฉือนเอาชนะมาได้อย่างเฉียดฉิวนะครับชนิดที่ว่ารถธงของทั้งสองทีมเนี่ยถูกยิงพร้อมกันนะครับก่อนที่เป็นอันซิโอที่ได้เข้ารอบต่อไปนะครับซึ่งในรอบที่2นะครับพวกเธอได้มาพบกับโรงเรียนโอไลนะครับซึ่ง อันซิโอเนี่ยได้แอบซ่อนไพ่ตายเอาไว้จากรอบแรกนะครับนั่นก็คือรถถังหนักสัญชาติอิตาลีนามว่า P40 นะครับแล้วก็แผนการสุดแยบยลของดูเชนชวีอย่างปฏิบัติการมักกะโรนีนั่นเองนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับพวกเธอก็เป็นเกมที่โอไลเสียรถถังน้อยที่สุดนะครับด้วยจำนวน1คันนะฮะนั่นก็คือสตั๊กทีนะครับซึ่งเป็นตอนที่ ซีซ่านะครับดวลการบรรจุลูกกระสุนปืนใหญ่กับคาปาโชนั่นเองนะฮะ ซึ่งเหตุการณ์หลังจากนั้นเนี่ยแอนโชวีนะครับก็ชวน เหล่านักเรียนของโอไลนะครับมาร่วม ทานอาหารด้วยกันนะครับก็เป็นปาร์ตี้หลังงานเลี้ยงอย่างที่ผมเคยพูดไปนะฮะ ก่อนที่ ดูเช่เนี่ยก็จะหมดหายไปเลยนะครับ ซึ่งมีการเปิดเผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเธอก็อยากจะมาเชียร์โอไลเหมือนกันนะครับ เหมือนกับที่ดัชชิลิงหรือว่าเคที่ตามมาเชียร์นะครับ แต่ว่าสาเหตุที่พวกเธอเนี่ย ไม่ได้มาปรากฏตัวนะครับนั่นเป็นเพราะว่าพวกเธอเนี่ยปาร์ตี้นะฮะโต้รุ่งนะครับ แล้วก็ตื่นมาทีเนี่ย จบการแข่งขันไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นรอบชิงชนะเลิศด้วยนะครับ ระหว่างโอไลกับคุโรมิมิเนะนะครับ ซึ่งเนื้อหาส่วนนี้เนี่ยมีการเปิดเผยใน OA นะฮะ แล้วก็นะครับหลังจากนั้นนะครับใน จอเงินนะฮะแอนโชวีนะครับแล้วก็คาปาโชแล้วก็เปปเปอโรนี่นะฮะได้มาช่วยโอไลนะครับ ด้วยรถถังเท่าที่พวกเธอมีนะครับ นั่นก็คือ CV 33นะครับ ซึ่งเป็น รถถังขนาดจิ๋วนะฮะแล้วก็ สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างมากนะครับใน ช่วงสุดท้ายของการต่อสู้นะครับกับทีมตัวแทนมหาวิทยาลัยนะครับ โดยเล่นอยู่บนรางรถไฟเป็น เหมือน รถถังสังเกตการณ์ครับคอยบอกตำแหน่งนะฮะ หลังจากนั้นนะครับพวกเธอก็มีบทบาทใน Dark Final นะฮะโดยในรอบแรกนะครับ พวกเธอได้พบกับ โรงเรียนบองเปิลนะฮะก็ด้วยแผนการสุดฮาสุดเกรียนของแอนโชวีอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามารถเอาชนะโรงเรียนบองเปิลมาได้นะครับ ซึ่งในรอบที่2เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าเธอได้พบกับใครนะครับ ซึ่งตลอดระยะเวลานะครับที่ ผมได้กล่าวไปตั้งแต่ในภาคหลักจนมาถึงใน Dark Final เนี่ยพวกเธอเจอคู่ต่อสู้ไปแล้วทั้งหมด 4 ทีมนะฮะในขณะที่บทบาทของมังงะนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปว่า ถ้าหากว่าเป็นภาคหลักเนี่ยดูเช่เนี่ยจะเป็นเสมือน บอสใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ทั้งบทพูดแล้วก็ออร่าของเธอนะฮะรวมถึง มีการ เหมือนจะไม่พอใจนิชิซึมิมิโฮะด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าหากว่าเป็น มังงะเรื่องอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Little Nami ภาค2นะครับ หรือว่า Ribbon no Musha นะครับ แล้วก็ยังคงได้เห็นแอนโชวีนะครับกับลูกทีมของเธออีก 2-3 คนนะครับ ปรากฏตัวนะครับ โดยเฉพาะใน Ribbon no Musha นะครับ เธอถือว่ามีบทบาทมากในช่วงแรกนะครับ ช่วงที่องค์หญิงนะฮะหรือว่าซูรุกิชิซุกะเนี่ยเริ่มมีบทบาทใน การแข่งขัน เซนชโดข้างถนนนะครับ ส่วนใน Little Nami เนี่ยเธอก็เป็นเพียงคนเดียวนะที่สามารถหยุดยั้งการทะเลาะกันของรองหัวหน้าทีมทั้งสองคนของโรงเรียนเบลวอลได้นะครับโอเคนะครับผมในส่วนของเครื่องแต่งกายนะครับเครื่องแต่งกายของอันซิโอนะครับผมจะขอพูดในส่วนของแอนโชวีก่อนนะฮะเพราะว่าเธอเนี่ยใส่เครื่องแต่งกายที่ต่างกว่านักเรียนคนอื่นนะครับในบทบาทของหัวหน้าทีมนะครับ โดยชุดนักเรียนทั่วไปนะครับ เธอจะสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวนะครับ มีเนคไทสีดำนะครับ แล้วก็กระโปรงสั้นสีดำนะครับ เธอยังสวมถุงน่องยาวสีขาวนะครับ แล้วก็รองเท้าสีดำนะครับ โดยสิ่งที่เธอจะสวมต่างจากคนอื่นเนี่ยก็คือ เธอจะสวมผ้าใบสีดำเข้มนะครับ ในขณะที่คนอื่นเนี่ยจะแต่งตัวเหมือนกับเธอทุกอย่างนะฮะแต่ว่า จะไม่มีผ้าคลุมนะครับแต่ว่าเป็นใส่หมวกแทนนะฮะต่อมานะครับเป็นเครื่องแบบของเซนชาโดนะครับโดยแอนโชวีเนี่ยจะสวมเครื่องแบบสีเทาเขียวนะครับซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากหน่วยอาดิตี้ของอิตาลีนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะครับโดยแอนโชวีจะใส่ต่างจากลูกทีมของเธอนะครับนั่นก็คือเธอจะสวมกางเกงขายาวแทนนะฮะในขณะที่ลูกทีมของเธอเนี่ยจะสวมกระโปรงขาสั้นนะครับแล้วก็พวกเธอยังมีชุดอีกชุดหนึ่งนะครับที่เราได้เห็นกันค่อนข้างที่จะบ่อยนะฮะนั่นก็คือชุดพ่อครัวนะครับซึ่ง เราจะได้เห็นเปปเปอโรนี่ใส่นะครับเป็นชุดพ่อครัวสีขาวนะครับมีหมวกทำอาหารสีขาวแล้วก็ถุงน่องยาวด้วยนะครับ ในส่วนของเก็บความรู้เพิ่มเติมนะครับ ชื่ออันซิโอนะครับมาจากชื่อเมืองในประเทศอิตาลีนะครับซึ่ง เมืองนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสมรภูมิในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก็คือการยกพลขึ้นบกที่อันซิโอนั่นเองนะครับผมไม่ได้เตรียมรายละเอียดมานะครับผมขอไม่พูดถึงมันก็แล้วกันนะฮะต่อไปนะครับสำหรับตาสัญลักษณ์ของอันซิโอนะครับก็เป็นพิซซ่านะครับที่ตกแต่งด้วยหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็น้ำมันมะกอกนะครับ ต่อมานะครับก็อันซิโอในมังงะนะครับถูกปรับบทบาทให้เพิ่มขึ้นจากอนิเมะนะครับแล้วก็มีความเก่งกาจอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับ ต่อมานะครับข้อต่อมาก็เป็นชื่อตัวละครของนักเรียนของอันซิโอทุกคนนะครับจะมีความหมายมาจากอาหารทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองหรือว่าเป็นวัตถุดิบของประเทศอิตาลีนะครับ แล้วก็ไม่เว้นแม้แต่ชื่อแผนการของพวกเธอนะครับอย่างมักกะโรนีนั่นเองนะฮะ ต่อมานะครับนักเรียนของอันซิโอนะครับจะใช้สกุลเงินลิล่าอิตาลีนะครับซึ่งเป็นสกุลเงินที่ล้าหลังแล้วก็ไม่มีการใช้งานแล้วนะครับในปัจจุบันนะฮะ ข้อต่อมานะครับอันซิโอเนี่ยมีเพลงธีมของโรงเรียนที่ชื่อว่า Finiculi Funicular ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะครับถ้าอ่านผิดเนี่ยผมขออภัยด้วยนะฮะพอดีมันเป็นภาษาอิตาลีนะครับผมไม่ช่ำเรื่องนี้เลยนะซึ่งเจ้าเพลง Finiculi Funicular เนี่ยเป็นเพลงขึ้นชื่อของกองทัพอิตาลีนะครับผมเชื่อว่าใครหลายคนน่าจะเคยได้ยินนะฮะ ข้อต่อมานะครับอันซิโอเนี่ยเป็นคู่ต่อสู้ในภาคหลักเพียงโรงเรียนเดียวนะครับที่ไม่ได้มีโอกาสปรากฏตัวในเพลงเปิดของพวกเธอนะครับแต่ว่านะครับพวกเธอก็ยังปรากฏออกมาในเครดิตนะครับหลังจากที่จบตอนพิเศษลงแล้วนะครับซึ่งก็เป็นตอนพิเศษของพวกเธอนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับในจอเงินนะครับพวกเธอเนี่ยไม่ได้เอารถถังที่ดีที่สุดของพวกเธอมาด้วยนะครับนั่นก็คือ P40 นะฮะซึ่งสาเหตุก็ง่ายๆเลยครับเพราะว่าพวกเธอไม่มีเงินในการซ่อมแซมมันเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าพวกเธอเนี่ยจะขัดสนเรื่องเงินทุนมากแค่ไหนนะครับแต่เมื่อใดก็ตามที่เป็นเรื่องอาหารการกินนะครับพวกเธอก็จะจัดหนักจัดเต็มแบบไม่เกรงใจเงินในกระเป๋าของตัวเองเลยแม้แต่น้อยนะครับแถมยังเชิญคู่แข่งให้ไปทานร่วมกันอีกนะครับเรียกได้ว่าเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่นะครับผมใจป้ำมากๆเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะฮะก็เป็นอันจบไปนะครับสำหรับข้อมูลของโรงเรียนอันซิโอนะครับแหมก็ใช้เวลาเตรียมถือว่านานพอสมควรนะครับ แล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้นอยู่เยอะแยะนะครับ รวมถึง ผมหายไปนะครับช่วงนี้เพราะว่ามีงานเข้าแล้วก็มีสอบด้วยนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้นะผมคิดว่าน่าจะ กลับมาทำได้เรื่อยๆนะครับ ก็ ขอให้ติดตามรับชมกันต่อไปนะฮะ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ